ค่ะวันนี้เราก็ไปซื้อนม ของลูกแมวนะคะ มาให้ต้นกล้วยกับลูกตาล เพราะว่าเขาไม่ยอมกินอาหารเลยค่ะ แล้วก็ ซื้อขวดนมมาให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะนี่เราซื้อขวดนมมาให้ด้วย แล้วนี้เราก็ชงไว้แล้วนะคะ แล้วก็ซื้ออาหารมาให้เขาด้วยนะคะ สำหรับลูกแมวมาลูกแมวนะคะ อันนี้อาหารพี่โชคค่ะ ซื้ออาหารมาให้น้องแล้วนี่นะคะ ปล่อยออกมาไม่ได้เลยน้องตัวเล็กมาก อันนี้ชงนมให้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้นมเย็นก่อน ถ้านมเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ขวดแล้วป้อนเขานะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้วยต้นกล้
แต่ในวันนี้เธอก็ต้องฉลาดกับสิ่งปริศนาที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่าง
วยไหนไหนต้นกล้ วย ลูกตา
หลังจากที่รูปบ้านที่แขวนอยู่ในห้องของเธอถูกรื้อออก
ล ต้นกล้ วยต้นกล้วยมานี่ลูกมา
เพราะเธอซื้อทีวีมาใหม่
ลูกตา ล
และต้องจัดพื้นที่ตรงนี้
ตัวเล็กมากเลยน้องตัวเล็กกว่ามือเราอีกเห็นไหมคะเนี่ยโอ้ยเล็กมากเลยค่ะ
ปรากฏว่าฝั่งที่อยู่ติดกับหัวนอนของเธอ เธอดันไปพบกับห้องลับร้าง
ตัวเล็กกว่ามือเราเยอะเลย
ที่มีร่องรอยการเขียน
ไม่ได้ใส่ขวดนมให้เขาแล้วนะคะอันนี้เทอาหารให้น้องแล้ว
จดหมายการเขียนคว่ำ เป็นสัญลักษณ์
เพราะว่าน้องเขาเลียเป็นแล้วค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีสำลักนิดหน่อย
เธอ ภาพวาดของคนด้วยสีแดง เป็นเลือดหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนัก
เพราะว่าเราขายของเราจะไม่เล่นกับสัตว์เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะเป็นเวลาที่เรายังไม่ได้เปิดร้านแล้วก็ปิดร้านเท่านั้นนะคะ
แต่เธอชักจะทนไม่ไหวกับเรื่องนี้แล้ว เอาจริงถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเรา
เพราะว่า
ก็คงเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับ
เราเลี้ยงสัตว์ได้แต่ว่าเราต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ เพราะว่าเราจะมาจับเขาตลอดเวลาไม่ได้นะคะ มานี่ลูกมาเร็วมานี่มามานี่มาเร็วเร็วตัวเล็กมากเลยเห็นไหมคะโอ้ยเล็กมาก
ค่ำคืนแสนยากลำบากของทอนย่า ที่ต้องอดทนอยู่กับเสียงเคาะประตูแปลกๆที่เธอเองก็หาที่ไปที่มาไม่ได้
หายไปไหนหมดแล้วเดี๋ยวพี่โชคกัดนะ มาอยู่ในกรงมาลูกมา
จริงๆแล้วเธอก็กลัวอยู่ไม่น้อย
เดี๋ยวพี่โชคกัดนะ
แต่บ่อยๆเข้ามันก็ชักจะกลายเป็นรำคาญ
มาเร็ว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 มา ลูกตา
ทอนย่าคว้ามือถือเดิน
ล ลูกตาลมาหาแม่มาเร็วมาลูกตาลมาลูกตาลเห็นไหมคะน้องน่ารักมากเลย
ที่เธอจะเห็นเงาเลือนรางสีขาว ที่มีรูปร่างคล้ายกับผีเด็ก วิ่งผ่านไปในสนามหญ้าด้านหลังอีกด้วย
กินอิ่มแล้วนะคะเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ โตขึ้นก็จะสวยมากเลยนะ
โดยทอนย่าก็ทิ้งท้ายว่า
ลูกตา
เธอจะเก็บและย้ายของในทันที
ลลูกตาลมานี่ลูกมา
หลังจากท้องฟ้าสว่าง
แมวนอนแมวเราไปตลาดเราเจอแมวนอนรถ
คงอยู่ไม่ได้แล้วกับบ้านหลังนี้
นอนอยู่ข้างทางโดนรถชนนะ เรายังเก็บเขาไปฝังที่สวนเลยนะคะ แต่เนี้ยดูสิเขาตัวเป็นๆอย่างเงี้ยใครจะทิ้งเขาได้คะ
แซมมี่เธอโด่งดังจากคลิปอยากกินน้ำส้ม
ลูกตาลลูกตาลลูก
ที่เมื่อเธอลงมา
<laughs> มาหาแม่แล้วเห็นไหมโอ้ลูกตาลรู้เรื่องแล้ว
สิ่งของในบ้านก็ขยับเองได้ สร้างความแปลกใจเป็นอย่างมาก
ต้นกล้วยต้นกล้วยมานี่ลูกมา
จากนั้นเธอก็ตั้งไว้หลายสาย
ต้นกล้วยต้นกล้วยไปอยู่ข้างรองเท้าพี่เตยเขาเห็นไหมคะ
พยายามจะบอกให้ผีในบ้าน
มานี่มาลูกมาต้นกล้วยต้นกล้วยมาเร็วต้นกล้
ช่วยโยนขวดน้ำที่เธอตั้งไว้ให้หน่อย และแน่นอนว่าสิ่งนั้นก็ทำตามอย่างว่าง่าย
วย ต้นกล้วยมา เร็วต้นกล้ว
จากนั้นเธอก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรที่เกี่ยวกับผีในบ้านของเธออีกเลย
ย ต้นกล้ว ยมาลูกมาต้นกล้วยมาเร็ว
เวลาผ่านมาเกือบปี เธอเริ่มสังเกตใหม่
ต้นกล้วยมาเร็วมา
เพราะมันมีเสียงเคาะประตูดังมาจากชั้นล่าง
เร็ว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 ต้นกล้วยเร็วเร็วมา
ตอนแรกเธอนึกว่าผีจะ ไปเกิดแล้ว
ต้นกล้วยเร็วต้นกล้วยเร็ว ต้นกล้วยเร็วลูกตาลหายไปแล้ว ต้นกล้วยมีมานะคะ
ครั้งนี้เธอจึงลองใช้แอปพลิเคชันที่สามารถดูได้
ลูกตา ลลูกตา ลลูกตาลน่ารักมากเลยอ่ะ
ว่าตอนนี้พลังงานอยู่ตรงไหน
ต้นกล้วยก็น่ารักน่ารักสองตัวเลยเดี๋ยวเราจับน้องแล้วใส่กรงก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดร้านแล้ว
ห้องนั้น มาจากประตูห้องเก็บของ ซึ่งเมื่อเปิดเข้าไปดู
ให้ไปอยู่ก่อนนะคะเข้ากรงไปก่อนนะคะ
มันก็อัดแน่นไปด้วยของกิน และไม่มีที่ว่างเก็บอะไรอยู่ในนั้นเลย
เอาเร็ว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  ต้นกล้วยมาแล้วต้นกล้วยโอ้ยโอ้ยหิวนมอีกแล้วค่ะเดี๋ยวไปเอานมมาเทให้น้องก่อนนะคะ ขอนมเทให้น้องหน่อยค่ะ
เอมิลี่เธอเพิ่งซื้อบ้านหลังนี้ได้สักเดือนกว่า
นี่นะคะเรามีนมให้น้องเราชงแล้วเรียบร้อยเย็นแล้วด้วยเราใส่น้ำร้อนชงนะคะ
เธอทำความสะอาดอย่างละเอียด ในทุกซอกทุกมุมของบ้าน จนกระทั่งมาถึงห้องเก็บของในชั้นสอง
แล้วก็มีนี่อาหารลูกแมวเมื่อวานนี้
เธอพบกับประตูเล็กๆอีกบานหนึ่ง
วันแรกเขามาเขาหิวมากเขากินอาหารแมวโตนะแต่ว่าเมื่อวานไม่ยอมกินเลยแล้วก็ท้องถ่ายเพราะว่า
ที่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นห้องเก็บของ เกี่ยวกับอะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้นักมารวมกันไว้
เราเอานมกล่องคนให้เขากินแต่นี้เราซื้อนมแมวโดยเฉพาะแล้วเพราะว่าฉุกเฉิน
แต่เมื่อเธอลองพิจารณาดีๆแล้ว ก็พบว่ามันไม่ได้ถูก built-in ไว้แบบนี้
ท้องเสียทั้งวันแล้วก็หมดแรงกันแต่อันเนี้ยอาหารลูกแมวเห็นไหมคะเขาจะกินนะ
แต่ชั้นวางนี่คือเฟอร์นิเจอร์ ที่เจ้าของเก่าเอามาบังห้องลับเอาไว้อีกทีต่างหาก
เม็ดเล็กเคี้ยวง่ายนี่ค่ะมากินนมแล้วกินนมแล้วค่ะเมื่อกี้ให้ไปแล้วรอบหนึ่งนี่ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ
โรมี่แน่ใจ เมื่อส่องไฟฉายเข้าไปพบกับช่องว่าง คล้ายห้องอีกห้องอยู่ด้านหลัง
นี่ลูกอ่ะ
เธอค่อยๆดันประตูเข้าไป
มากินตรงนี้กันมากินตรงนี้กันมาลูกมา
และสิ่งแรกที่เธอเห็นนั้น
เดี๋ยวเลอะผ้าผ้านี้เราซักสะอาดแล้วนะคะให้น้องนอนเนี่ยไม่ได้เปื้อนอะไรนะคะ
ก็คือตุ๊กตาทารกหน้าหลอนๆ และหญิงตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
โอ้ยลงมาข้างล่างแล้วลูก เข้าไปในกรงก่อนไปว่าแม่จะไปเปิดร้านละไปจัดร้านก่อนนะ นะลูกอ่ะกินอ่ะเดี๋ยวหมดแล้วเติมใหม่นะ
เธอตกใจมากแต่ก็อยากรู้ความจริงทั้งหมด
นะคะน้องเขากินเป็นแล้วแต่เขาก็ยังสำลักบ้างนิดหน่อยค่ะเราจะได้ไม่ต้องคอยป้อนเพราะเรา
คราวนี้เธอแทรกตัวเข้าไปในห้องนั้น และพบเข้ากับขุมทรัพย์ที่หายาก
เวลาเราน้อย
ท่าทางเจ้าของเก่าจะชื่นชอบในตุ๊กตาเด็ก
เขากินอาหารเม็ดได้แล้วเราก็ดีใจแล้วค่ะ
จำพวกโมซิเลียนและบาร์บี้เป็นพิเศษ
นี่นะคะเดี๋ยวพอเรานมหมดปุ๊บ
เพราะแต่ละตัวนั้น
เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำเปล่ามาใส่ไว้ให้เขานะคะกินน้ำบ้างนมบ้างนะคะเห็นไหมคะกินใหญ่เลย
อยู่ในขั้นที่หายาก แน่นอนว่ามันมีราคาค่อนข้างสูง นี่ยังไม่รวมเครื่องแก้ว
นะคะเขาเลียกันแล้วแต่เราต้องอย่าใส่เยอะนะคะใส่แค่นิดเดียวขนาดเราใส่นิดเดียวยังสำลักเลยค่ะเห็นไหม
เหรียญโบราณ ไวน์เก่าและเปลือกนมเก่าที่อยู่ในกล่องอีกด้วย ซึ่งเธอก็จัดการแยกของลับนั้นเอาไว้
เดี๋ยวเขาก็กินเป็นค่ะแมวเนาะเราต้องฝึกแบบนี้แหละค่ะ
คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอายังไงดี
อันนี้เราเขาก็ยังเด็กอยู่แต่ถ้าโตขึ้นแล้วล่ะเขาจะไม่เอาขาเข้าในตะกร้านะคะเพราะเราก็จะคอยจับเขาออกเขาก็จะกินเป็นเองนะคะเห็นไหมคะ
แน่นอนว่าตุ๊กตานั้นเธอไม่ค่อยจะอินนัก จึงพยายามขายทอดตลาด แต่น่าแปลกใจที่ไม่กี่วันหลังจากนั้น
เดี๋ยวเราหากระดาษมาลองให้น้องดีกว่าเพราะว่า
ตุ๊กตากระต่ายที่เธอขายทิ้งไป
ตรงนี้เป็นร่องแล้วน้องเขายืนลำบาก
มันกลับมาวางคืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของเธอ
นี่นะคะ
ไม่รู้ว่าคนซื้อเอามาคืน
ไปหากระดาษอะไรดีนะมาลองให้น้องนะ
หรือมันกลับมาด้วยตัวของมันเอง
ไม่มีหนังสือพิมพ์เลยโอ้เรานึกออกแล้ว
วันนี้เป็นวันมาดูบ้านครั้งสุดท้าย
เรามีกล่อง อะไรดีเดี๋ยวเราดูก่อนนะ
ก่อนจะขนของย้ายเข้ามาอยู่จริง คริสตัลตรวจเช็คทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาก่อนนะคะ
โดยเฉพาะห้องนอนของเธอ และเธอ
นี่ค่ะ น้องๆเขากินนมแล้วโหดูสิตัวนี้ดูเขาหลับนอกผ้าเลยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เขานั่งสับประโงกอยู่เลยเราก็เลยไม่ได้ถ่าย นี่นะคะตัวนี้กำลังเคลิ้มและเคลิ้มและเคลิ้มแล้วค่ะเห็นไหมคะ ตาเขาเคลิ้มแล้วค่ะ ดูตาเขาเคลิ้มและเคลิ้มและกำลังจะหลับนะคะเมื่อกี้หลับไปแล้วพอดีเราทำกุญแจหล่นเขาก็เลยตื่นนะคะ ไม่เห็นเลยอ่ะ เขาอยู่ในกรงเลย กล้องจับไม่ได้ ทำไมกล้องจับไม่ได้เอ่ย นี่นะคะ เห็นไหมคะ หลับปุ๋ยกันเลย หลับแล้ว นี่นมกินไม่หมดเลยนะคะ หลับแล้ว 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 ดูสิน่ารักมากเลย หลับแล้ว เดี๋ยวจับน้องเขาไปขยับไปตรงผ้าก่อนนะคะ เพราะว่า เขาจะ นอนเจ็บหัวได้นะคะ ก็ตกร่อง โอ้เอาค่ะนอนลุกนอนลุก นอนลุกนอนลุกขึ้นมาแล้ว นอนซะลูกนอนซะ นะ นอนซะลูก มาแล้วมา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  มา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  วันนี้เราจะมาดู น้องต้นกล้วยกับน้องลูกตาล นั่นไงพี่โชค พี่โชคเขาเสียใจ ตอนนี้เขาเริ่มดีขึ้นแล้ว นี่นะคะ พี่โชคเขาดีขึ้นแล้วนะ เขาไม่กัดน้องแล้วนะคะ นี่ไง มาแล้ว มาเร็วเร็วเร็วมาลูกมา มาลูกตาล ลูกตาล มานี่มาลูกมา แล้วมาแล้ว แล้วลูกตาลมาแล้ว ลูกตาลมาแล้ว ลูกตาลมาแล้ว ลูกตาลมาลูกมา มาแล้ว มาแล้วต้นกล้วยมาแล้ว ต้นกล้วย น่ะลูกตาลก็มาแล้วค่ะ นี่ไง ต้นกล้วย ดื้อแล้วเริ่มดื้อแล้วนะคะ นี่ ลูกตาลลูกตาลมาแล้วนะคะ นี่นะคะ น้องก็เริ่มรู้จักชื่อตัวเองแล้วนะคะ ลูกตาล เห็นไหมคะ น้องรู้จักชื่อตัวเองแล้ว ลูกตาล เขาตัวเล็กมากเลย เห็นไหมคะเนี่ย นี่ไงต้นกล้วยก็มาด้วย พี่โชค พี่โชคมานี่หน่อย พี่โชคมาเล่นกับน้องหน่อยเร็วพี่โชค พี่โชคมาหน่อยเร็วพี่โชค พี่โชคมาเล่นกับน้องเร็ว พี่โชคมาเล่นกับน้องเร็ว
สุขภาพเหงือกมักเป็น
พี่โชค พี่โชคเล่นกับน้องแล้วค่ะ น้องไปหาพี่โชคแล้ว นั่นไงนั่นไง เห็นไหมคะ พี่โชคไม่ทำร้ายน้องเลยนะ พี่โชครักน้องแล้วค่ะ ยังไงดูน้องดูน้อง เห็นไหมคะ
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
นั่นไงนั่นไงน้องไปหาพี่โชคแล้ว พี่โชคพี่โชคเล่นกับน้องหน่อยนะ
ที่ห้องจำได้เลย
ลูกตาล
มาผีมาก
ต้นกล้วยต้นกล้วยมานี่มาต้นกล้วย ต้นกล้วยมานี่แล้วต้นกล้วย กล้วยต้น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 กล้วยมอง เขาสงสัยนะคะเขาสำรวจบ้านใหญ่เลย
เก่ามากเป็นแต่เว้ากันม่วน
พี่โชคพี่โชคน่ารักมากเลยนะคะพี่โชค
ชมพู่
พี่โชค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 เห็นไหมคะพี่โชคหล่อมากเลย
แมนแต่ว่า
ลูกตาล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 
มันขี่มอไซค์แข่ง
ลูกตาล
คนในผา
ลูกตาลมานี่แล้ว
เอาอีกแล้วสิ
ลูกตาลมานี่แล้ว
ตัวนี่แหม่
มาแล้ว
เงียบไปก็จะจัดการตอนนี้ล่ะ เจ้าของ
เราปิดร้านแล้วเราก็มาเล่นกับเขาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะเก็บร้านต่อนะคะ
จัดสุดใหญ่เลยแม่คนนี้
แมนสุดใหญ่เลย
บักสองคนไหนคือสิช่วย
ต้นกล้วยอยู่นู่นต้นกล้วยไปเล่นตัวเดียว โอเคค่ะเดี๋ยวไปเก็บร้านต่อก่อนนะคะ
ผีปอบผีกระสืออย่างเงี้ย
ค่ะเรามาทำตะกร้าให้น้องนอนกันนะคะ เอาผ้าวางให้เขาเขาไม่เอาเลยนะ เขาชอบนอนในตะกร้าเขามานอนในตะกร้าอาหารเนี่ยค่ะก็เราก็เลยทำเพิ่มให้เขา เยอะแยะเลยเลือกนอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนน้องนอนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะนี่ ทำให้เขาเยอะแยะเลยมัดติดไว้ ตะกร้าขนมจีนที่เราซื้อมาเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะคะเราล้างเก็บไว้เราก็ทำให้น้องนอน มีอาหารใส่ให้เขาเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่า หกเต็มเลย นี่ก็น้ำค่ะใส่ไว้น้องเนี่ยเขาจะชอบตะกร้ามากเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเขาเริ่มแล้วเริ่มจะนอนในตะกร้าแล้วนะคะ เขาชอบมากเลยอ่ะปล่อยออกมาไม่ได้เลยค่ะวันนี้ เขากระโดดเกาะตัวเรา เป็นขีดข่วนหมดแล้ว เห็นไหมคะนี่น้องก็ชอบนอนในตะกร้ามากเลย เห็นไหมคะเริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่ เดี๋ยวถ้าเขานอนหลับแล้วเราจะมาให้ดูกันนะคะ ไม่ยอมนอนบนผ้าแล้วอะค่ะ แต่เวลาเขาอึเขาอึไม่เลอะนะเขาเอาลงมือข้างล่างไม่อึบนตะกร้านะคะ เห็นไหมเขาร้องเรียก เขาจำเราได้แล้ว เขาเห็นเราเป็นแม่แล้วอะโหยกระโดดเกาะเจ็บมากเลยค่ะ นี่ไงน้องก็ชอบนอนในตะกร้าเห็นไหมคะ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเลือกนอนไม่ถูกแล้ว เห็นไหมคะ ก็ดีมากเลยเนาะทำแบบนี้สะอาดมากเลยค่ะเพราะว่า นอนในตะกร้าเขาชอบ อันนี้เขาไม่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเห็นเรานั่งอยู่เขาก็จะ กระสับกระส่ายไหมคะ ทำให้ตั้งหลายใบนะคะตะกร้า ไม่นอนค่ะ ไปนอนใบที่ใส่อาหาร หน้าตีมาก เห็นไหมคะ มาทำหน้าตาแป๋วใส่อีก สุดยอดมากเลยอ่ะ ดูสิทำให้เยอะแยะเลยไม่นอน นอนตะกร้าใบนี้อีกแล้ว ดูสิ หน้ามาก หน้ามาก ค่ะ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้น้องเขานอนนะคะ เขานอนอยู่ในตะกร้าอาหาร ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปล่อยเขานอนต่อไปนะคะ เพราะว่าเราจับแล้วเขาก็ออกมา แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เราก็ปล่อยเขานอนต่อไปนะคะ
เขาเรียกต้นอะไรนะเนี่ย ตาลนวล
แล้วก็พี่โชคของเราก็หลับแล้วค่ะ
ตาลค็อกเทล
พี่โชคของเราหลับปุ๋ยเลย
อันนี้เราขนมาจากบ้านนะคะ
นี่ค่ะ
เราปลูกใส่กระถางใหญ่ไว้ที่บ้าน
หมดเวลาออกนอกบ้านแล้ว นี่เราไม่ได้เลี้ยงปิดนะคะ เพราะว่าร้านขายของเราต้องเปิดประตูตลอด
นี่เอามาต้นหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราจะมาลงดินตรงนี้
ตอนนี้เราไม่ให้เขาออกแล้วนะคะ
จะปลูกต้น
พี่โชคหลับปุ๋ยเลยค่ะ
ลีลาวดีใหญ่ด้วย
เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆบ้านนู้นด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดู เด็กๆบ้านนี้ของเราเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราเปิดพัดลมให้น้องก่อนนะคะ เราก็สายไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าร้อนมาก นี่นะคะ มาบอกรักเขาทุกวัน เพราะว่า เขาจะได้ไม่เสียใจ เพราะว่าเลี้ยงหลายตัวเราต้องบอกรักเขาด้วยนะคะ มีตัง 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 แถวนี้ละเห็นไหม สีนวล สีนวลแม่รักนวลนะ แม่รักนวลนะ เห็นไหมคะ เขารู้เรื่องนะ หูเขาจะกระดิก แต่เขา จะทำเฉยๆแบบนี้แหละ สีนวลอะ เพชร เพชร แม่รักเพชรนะ เห็นไหม เขาจะรักเรามาก <laughs> เพชร เพชร มีตังนะตัวนี้ตัวแสบ ไปแกล้งเขา เพชรอย่าแกล้งเขา เป่าตุง เป่าตุง เป่าตุงมาหาแม่มาเร็ว แม่รักเป่าตุงนะ เห็นไหม เห็นไหม เจ้าเพชรแสบมากเลยอ่ะ อยากเล่นกับเขา เขาไม่เล่นด้วย แล้วก็ ไม่กลัวใครเลยนะ เงิน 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 แม่รักเงินนะ เห็นไหมคะ หูเขาจะกระดิกเขารู้เรื่องนะ ทอง แม่รักทองนะ ทอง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  ทอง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  แม่รักทองนะ ซาลาเปา เห็นไหมหูเขากระดิกด้วยนะคะ เขารู้เรื่อง ซาลาเปา เพชร มีตัง สีนวลไปไหนลูก เงิน เงิน เงินแม่รักเงินนะเห็นไหมคะ เห็นที่เขาบอกมีหมัดอยากจะเอาออกให้เขามากมีหมัดตัวนึงแน่ ไม่รู้มาจากไหนเมื่อวานเราปล่อยเขาออกไปข้างนอกแป๊บนึงอ่ะ มีไหม ไม่มีนะ เห็นไหมเขาตกใจกันเองนิสัยเนี่ย นี่น่ะตัวปีนน่ะเห็นไหมคะ นินจาตัวเบา เพชรเพชร จะหยอกตลอดเวลาตัวเนี้ย แกล้งเขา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 เพชรเพชร มือ ฮัลโหล ตาสองสี แม่รักเพชรนะแน่แน่แน่หูกระดิกนะดื้อมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาสีนินกันสีนินไปไหนแล้ว สีนินเราหาย ไปหาสีนินกัน นี่ไง สีนินเรามาอยู่ในห้องน้ำ เอาน้ำให้เขากินข้างนอกเขาไม่ชอบนะเขาจะชอบมากินในอ่างตรงนี้ค่ะ ของเราจะเป็นลูกลอยอัตโนมัติแบบน้ำเต็มแล้วก็หยุด สงสัยเขาจะเย็นนะคะเพราะว่าเป็น กระถางแบบนี้เลยใส่น้ำไว้ ทำยังไงก็ไม่อยู่ห้ามไม่ฟังชอบมากินกัน นี่นะคะนินแม่รักนินนะ ค่ะ แม่วันนี้เราก็มาบอกรักเด็กๆของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ขอตัว ไปพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่าเลิกร้านมาเราก็ ดึกมากแล้วค่ะวันนี้ ค่ะสวัสดีนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มาบอกรักเด็กๆของเรานะคะวันนี้ ค่ะสวัสดีค่ะ ทองบ๊ายบายหน่อยลูก ทอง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  <laughs> สวัสดีค่ะ